สวัสดีฮะ เราอยู่ใน map ชูชูชาว มิกบางระจันนะฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย ดูเหมือนยังสงบสุขอยู่นะฮะ ว้าวอ่ะ อุ้ย แล้วไอชูชูชาวมันอยู่ไหนวะ ศูนย์รวม โอ้ my god ชูชูชาวอยู่นั่นฮะอู้มันมา เอาชูชูชาวตายละ What the hell ชูชูชาวมันมาแล้วอุ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยมีคนปาขวดหมอกว่ะ โอ้ยโอ้ยอลหมาดกันฮะ ที่อะไรปืนระเบิด เฮ้ยโอ้ ปิ้ว มันอยู่ตรงนั้น <laughs> อุ้ยอุ้ยเอาละเอาละ ปับปับ อุ้ยโหดจริงโหดจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละ ยิงยิงชูชูช้าฮะ ปืนไฟปืนไฟ อุ้ยอุ้ยชูชูช้ามันไปเลยอะ อุ้ย อุ้ยอลละวนไปหมด เอ้ยใจอ้ายมันมาอีกแล้วอ่ะว้าย ช่วยด้วย มันมาอีกเหรอ ดูมาสิ ว้าว้าย ช่วยด้วยเอะพวกคนโหด เออ อุ้ยชูชูชาวตาย โอ้ได้ไก่มาขี่โอ้มันมาอีกแล้วอ้าวอ้าว แมปยังโหดฮะ เอ้ย แบบนี้อย่าลืมไปอุดหนุนแบบนี้ด้วยนะฮะ ผู้สร้างอะ ผมไม่แคร์หรอกนะว่าผู้สร้างคือใคร อย่าลืมไป หล่นแบบนี้ คนเล่นเต็มเลยฮะ อุ้ยปลาคนปลา <laughs> รู้มันอะไรวะนะ คน ผมฆ่าคนป่าแบบว่าไงน้องสาวฆ่าน้องสาวตายเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ ชูชูชาวชูชู โอ้ เฮ้ยผีนางรำอะไรวะเนี่ย มันมาที่นี่ได้ไง ยิงผีนางรำตายเลยฮะ อะไรข้างบนนั้นวะน่า โหนางรำเต็มอ่ะ ศูนย์รวมนางรำ ขี่แรปเตอร์หนีแป๊บ ศูนย์รวมนะนางรำ มันเกิดการระเบิดอะไรขึ้นตรงนั้น โอ้ปราสาทอะ เรามาสร้างบ้านพักผ่อนหย่อนใจน่าจะดีกว่านะฮะ เริบชุกซน อุ้ย บ้านแสนโอลมาดฮะ โอ้บ้านเราต้องดีมากแน่ๆฮะ ดูของในกระเป๋าเป้ของผมสิฮะ มันอลังการมากเลยฮะ โอ้ อันนี้ปืนอะไรอ่ะโอ้ ปืนอุณหภาพ ร้ายแรงนะเนี่ยปืนไฟฟ้าสถิต ชูชูชามันอยู่นั่นฮะ ยิงเลยยิงเลย โอ้ เอามันฮะ เอามัน มันกระเด็นขึ้นไปแล้ว มันอยู่ไหน เอาอุ้ยนางรำ ผมกลัวนางรำมากฮะแม้ผมจะฆ่านางรำตัวนั้น ตายไป อู้ ศูนย์รวมนางรำ ดูดิดูดิ เงียดเงียดหุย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  เรามาลอยกระทงวันปีใหม่กันนะ โอ้กระทงกระทง กระทงสวยงามกระทง โอ้ โอ้ยโอ้ยวันเพ็ญ <laughs> โอ้ย เราไปตามหารักแท้กันฮะ โอ้รักแท้อยู่ที่สินะ อุ้ยอุ้ยรักแท้ตามหาแล้วอุ้ยอุ้ยรักอุ้ยอุ้ยอุ้ยรักอุ้ยอันนี้รักแท้ของจริงฮะโอ้พี่เขามาช่วยเราฮะโอ้ โอ้พี่เขา มีแยกร่างใช่ไหมเนี่ยโอ้ทำไมมันมีคนวะ โอ้ยโอ้ย ไอ้รักแท้รักไม่แท้ไปอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยแล้วตกเลย อะไรวะเนี่ย อู้ ศูนย์รวม อุ้ยแล้วเราจะขึ้นไปไง จุดพลุกันฮะ อุ๊ยว้าวบ้านผ่านศึก อะไรวะเนี่ย บ้านผ่านศึกอะไรพวกเองเนี่ย หุยเอาลิสีดวงมาแปะแป๊บฮะ อุ้ยอุ้ยแล้วมัน ของเราเยอะมากเลยฮะชูเช้ามาหาผมแล้วว้ายว้าย อุ้ยชูชูเช้าชูชูเช้า อุ้ย ตามล่าชูชูเช้าฮะ ตายเรามาล่าไก่ เฮ้ยหัวไก่หัวไก่ล่าไก่ล่าไก่ ไม่ว่าแต่ผมขี่ไก่ได้ปะ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขี่ไก่ได้ว่ะ ไหนหันดูไก่หน่อย อุ้ยไก่ไก่น้อยน่ารัก เฮ้ย ดูโชคชะตาเพื่อนแกสิช่าง ยินดีเหลือเกิน ต่างจากแก แกนั้นโชคร้ายเหลือเกินคาถาไม้คาถาอะไรวะ บิว อู้ไม้คาถาพิเศษฮะ มันมาอีกแล้วชูชูเช้า อุ้ยอุ้ย ชูชูเช้าชูชูเช้า นี่มันอะไรวะเนี่ย โอละวนสุดฮะ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยป่าพิศวงฮะ และอะไรหนอนชาเขียวอ่ะ ยาวจัง อุ้ย เราตามแสงสีเขียวไปดีกว่าฮะ นี่อะไรวะนี่ แล้วเพลงมันก็วนจังเลยเนาะ อุ้ย อุ้ยดูเหมือนมันเปิดได้นะเนี่ย อุ้ยปิดพอดีเลย เราลองขึ้นไปดีกว่าฮะ ดูเหมือน บนนี้โอ้ว้าวว้าว เราปีนต้นไม้ได้แล้วฮะอุ้ยไก่ต้ง อุ้ยโชคดีจังเลยได้ไก่ต้งนำโชค อะไรบนนั้นวะน่ะ อุ้ยอุ้ยไก่ต้งตายเอาแรปเตอร์อุ้ยใครมันฆ่าไก่ต้งแล้ว ยิงทหารผ่านศึกเลย อุ้ยเกือบ ปากกลัวขึ้นไป อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยคนมันคนอะไรวะชื่อคนตายอ่ะ ปิ้ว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  ตายไปละ อุ้ยลุงครับมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่โอ้ลุง ลุงครับมันเกิดอะไรขึ้น ตีฆ่าลุงตายเลย เมื่อกี้อ่ะลุงลาออกแล้ว เราไปหารังชูชูชาวที่แท้จริงกันดีกว่าฮะ โอ้โหมันมาอุ้ย หันหลังไปเจอเลยอะไรวะเนี่ย อุ้ยมันตายแล้ว ภาพที่ถูกตัดออกจากกรุงศรีอยุธยาแตกว้ายมันมาอีกแล้วว้าย ยิงปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนใครแตกเหลือแต่ดาบเขาเพิ่งลาเมื่อวันซืน กรุงศรี อุ้ยพี่กันดั้ม เชีย ว่าไงครับ โอ้ดูเหมือนเขาสนุกกับชูชูชาวมากเลยนะฮะ โอ้เขาสนุกมากเลยโอ้มันไม่สนุกละผมว่ามันไม่สนุกฮะมันว่าโอ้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  อุ้ยชูชูชาวตายทำไมตายง่ายจังวะ ผู้ทหารผ่านศึกฆ่าทหารแป๊บ จังหวะนี้ละฮะ ผมเป็นที่จริงผมเป็นแอดมินฮะ อุ้ยและแอดมินใช้อะไรไม่ได้เลย เอามันฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยแอดมินใช้พลังอะไรไม่ได้เลย อุ้ยอุ้ยชูชูช้ามาอีกแล้ว ตอนนี้ สถานการณ์เริ่มแตกแยกแล้วฮะ มันมีอะไรนอกจากชูชูชาวไหม อุ้ย นี่นะฮะกรุงศรีอยุธยา ได้แตกจนหมดนะฮะ ภาพที่ถูกตัดนะฮะ อุ้ยนางรำอีก อุ้ยพาชินพาชินไอ้เหี้ย มันมีพาชินเข้ามาในแบบดูดิฮะ มันมีพาชินเข้ามาในแบบ อุ้ย อุ้ย เราจะตามหาพาชินฮะไม่ใช่ตามหาชูชู มีพาชินเข้ามาโอ้ยว้าว้า ว้าว้า เกือบตายเอาไอ้คนตายมาอีกแล้ว หนีกัน เราเริ่มรับมือไม่ไหวแล้วฮะ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ที่นี่มันเป็นอะไรไปแล้ววะ ชูชูมาอีกแล้วฮะว่าไงว้า โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยฮะ ผมถูกชูชู กำลังจะฆ่าผมตายฮะ อุ้ยนี่เอาเลปเตอร์หนีได้ไหมวะหาพาคินไม่เจอแล้วเนี่ย ไอ้พาคิน อยู่ไหน เอาเผลอกดแผ่นนี่ ช่วยด้วยฮะ ผม กำลังจะตาย เอามีคนมาช่วยแล้วฮะ ไม่ตายละไม่ตายละ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ โอ้ผมเอาไก่ย่างไปแจกคนน่าจะดีกว่านะฮะดูไก่ย่างในตัวผมสิ โอ้มันมีไม้คาถาผมมีไม้คาถา2 อันฮะอุ้ยหยุดฆ่าคน นี่คือ การ บังคับหยุดฆ่าคนซะ ฮะ อุ้ยชูชูชาวล้นแมปอีก อุ้ยแล้วเราก็ต้องเป็นภาระเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น วุ่นวายวุ่นวาย ไอ้โอ้ศูนย์รวมชูชู ศูนย์รวมชูชู <laughs> ชูชูคูณ4 ผมหาของต่อต้านก่อนฮะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยส่วนรวมชูชู เราหนีกัน เราเริ่มไม่ไหวแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย ของล้นน่ะ เรามานั่งรถไฟบ๊อบเล่นกันดีกว่าฮะ อุ้ย ดูเหมือนได้เวลาแล้วนะฮะ บาย